Hollywood whore, passed out on the floor. I'm sorry, but the party's over.
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่า อยู่กับคุณเบสนะฮะ
อ่านะครับอยู่กับน้องออมนะครับเออโอเคครับ
ครับผม ทำไมน้องเรียกต้องเรียกกูน้องด้วยวะ
อ่าก็พอดีว่าอ่าวันนี้ผมเป็นคนมาดำเนินภารกิจนะครับให้น้องนะครับ
อ๋อ
เอ่อทำภารกิจตามที่กูสั่งนะครับ
ครับผม
โอเคครับน้องเดินไปนะครับเอ่อน้องครับเห็นหุ่นไหมครับน้องครับ
ครับ ครับ สบายๆนะฮะ ไม่น่ากลัวเลยเนี่ย
ไม่น่ากลัวเลยนะครับให้น้องตะโกนดังๆหน่อยสิครับท้าทายหน่อยครับอย่าละเนก้านะครับ
ครับ โยโรเนกาครับผม
อ่าท้าทายกว่านี้หน่อยนะครับ
โยโรเนกาเดิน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 
อ่าพอแล้วครับน้องเปิดตู้เสื้อผ้าครับ
ครับผม อืมผมว่ามันไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ
เปิดตู้
โอ้ยโอ้โอ้ไม่กลัวไม่กลัวอืมแค่นี้แม่งกระจอกมากเลยนะฮะ
อ่า
ไม่น่ากลัวเลย
อ่าเมื่อกี้คือวิญญาณนะครับวิญญาณนะครับวิญญาณสีขาวนะครับอยู่ที่ตู้เสื้อผ้าครับ
ครับผม ครับผม
โอเคครับเดินเข้าไปในห้องนั้นเลยครับ
ห้องนี้เหรอฮะ
ครับผม
ไม่น่ากลัวนะฮะ ไปเลยฮะ ไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวนะครับ
ครับ ธรรมดาแน่ดู
น้องเห็นเอ่อขวดอยู่ขวดเหล้าไหมครับ
ขวดเห็นเห็นขวดครับ
เอ่อเอาขวดเหล้าโยนโยนใส่เตาผิงครับ
โอเคฮะ
โอเควางไว้เลยครับเออโอเคครับ
ครับ ครับผม
โอเคครับวางไว้ครับมันคือการเอ่อเวฟนะครับมันไมโครเวฟนะครับแต่ว่าในยุคนี้ไม่มีนะฮะ
ครับ
ทำให้เหล้าอุ่นนะครับในอากาศหนาวๆต้องกินเหล้าอุ่นๆนะครับเอาโอเคครับเดินไปนอกห้องครับ
โอเคฮะ แตกแล้วฮะ
เอาอีเด็กเลวนะครับ
ครับผม
โอเคครับน้องเดินไปนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ ต้องเดินต้องใช้หนึ่งนะฮะ เหนื่อยนะฮะ
โอเคครับอ่านะครับน้องครับเดินตรงไปนะฮะเลี้ยวขวาครับ
ร้อยฮะ ผมรีบกดลิฟต์
เดี๋ยวนี่คือรูป
อู้หู
รูปรูปรูปของเรื่องการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลนะครับในตอนศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับที่มีโงกุนนั่งแฟบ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 อยู่นะครับครับปั๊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 บเลยนะครับอ่าให้น้องเปิดประตูด้านขวามือนะครับ
ดราก้อนบอลจีที ผมดันเหลือบเห็นรูปภาพเก่าที่หน้าลิฟต์แขวนอยู่ อู้ห
อู้อู้
ู ดราก้อนบอล จี ที
โอเคครับน้องเดินไปที่ห้องห้องขวานะครับ
นี่ฮะ
โอเคครับเปิดประตูไปครับ
ครับ ไงต่อฮะ
เออเดินขึ้นไปตรงยังไม่ขึ้นบันไดนะครับอยู่หน้าบันไดแล้วมองลอดใต้หว่างขาขึ้นไปครับผม
หนึ่งนะฮะโอเคฮะรู้จะ
เห็นอะไรเห็นอะไรไหมครับ
โอ้โหพี่ อืมพี่ไม่น่ากลัวนะฮะแต่ผมรู้สึกว่าตกใจนะฮะ
อ่าวิ่งไปดูครับ
โอ้โหครับนี่ฮะที่สิ่งสิ่งที่ผมเห็นนะฮะ นี่ฮะ
โอเคนะครับให้น้องเดินตามทางเดินไปเรื่อยครับ
ไฟครับผม
น้องจะเห็นน้ำแป๊บที่อยู่พื้นนะครับสีม่วงๆครับ
อีโนโรไนก็ ครับผม
อ่าครับเหยียบไปเลยครับ
คุณเบสครับคุณเบสคุณเบสครับ คุณเบส
โอเคครับหลังจากที่น้องเดินผ่านไปนะครับน้องจะเห็นเป็นทางเลี้ยวนะครับ
คุณเบสครับคุณเบสครับ คุณเบสครับฟังผมก่อนครับผม
ครับผม
พร้อมพร้อมฟังยังครับ
โอเคครับ
อีราไนกา
ขวามือครับเดินเดินตรงไปเรื่อยๆครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเห็นภาพหลอนครับผมอู้
เป็นไรครับน้อง
อืมมันมันเหมือนรู้สึกว่าเห็นภาพหลอนครับผมอืม
โอเคครับไม่ต้องสนใจครับ
โอ้โหครับต่อฮะ
ตรงไปเรื่อยๆครับ
อีราไนกา
เลี้ยวขวาไปครับเดินตรงไปครับน้องจะเห็นตะเกียงนะครับวางอยู่โต๊ะนะครับหยิบขึ้นมาครับแต่ไม่ต้องจุดครับ
หยิบขึ้นมาก่อนนะฮะเงียบ
หยิบขึ้นมาเลยครับ
แล้วก็อ่านนี่ใช่ไหมฮะ
หยิบไปขึ้นมาครับไม่ต้องอ่านครับอ่านไม่ออกครับ
ครับผม นี่เราไหนก็
อ่าเนาะเนาะ ให้น้องออมนะครับเดินตรงไปครับ มือบอลอีกแล้วนะครับน้องออมครับ
ครับผม
เดินเข้าไปที่ห้องด้านขวานะครับไม่มีอะไรครับ
แล้วไฟก็จะดับแน่ผมจำได้นะใช่ไหม
ใช่ครับปึ๊บลงไปครับไม่ต้องสนใจครับกูไม่กลัว
นั่นไง ครับ
พูดเลยครับว่ากูไม่กลัว
กูกลัวอ่าไม่ใช่กูไม่กลัวนะ
เอาดังๆครับ
กูไม่กลัวครับกูไม่กลัว
ท้าทายกว่านี้ท้าทายกว่านี้
กูไม่กลัว
โอเคครับเดินออกมาจากห้องครับ เดินไปจากห้องเลยครับ
ทางไหนวะ
น้องครับประตูอยู่นู้นครับ
ผมหาประตูไม่เจอครับ
ประตู โอเคครับเดินออกมาจากห้องเลยครับ
โอเคฮะ
ให้เลี้ยวเลี้ยวขวาสิครับน้องกลับทางเดิมทำไมครับ ตรงทางตรงข้ามกับห้องเลยครับจะมีทางเดินลงไปนะฮะ ไม่ใช่ครับอันนั้นมันกำแพงครับโอเคครับเดินตรงไปเรื่อยครับ
อ๋อนี่ฮะ เออเราไหนก็
ทาง เอออันนั้นนะครับโอเคครับเดินเดินเดินเปิดประตูไปครับ
เดี๋ยวครับผมขอคำคำคำหาประตูก่อน โอเคนะฮะ
โอเคครับน้องผ่านภารกิจไปแล้วครับ
ครับผม
โอเคครับเราจะมาเจอกันอีกห้องหนึ่งนะฮะ
โอเคฮะนอกจากนี้ก็ตัดเล็บรอนะฮะหรือว่ากินเล็บตัวเองรอก่อนนะฮะ ไงต่อฮะ
เดินลงไปครับ
ครับ โอ้อีกแล้ว
เดินลงไปอ่าเป็นไรครับน้องครับ
รู้สึกว่ามันจะได้ นึกนึกถึงภาพเก่านะฮะอือหือ yes and อะไรเนี่ยอือหือ
อ่านไม่ออกก็ไม่ต้องอ่านครับน้องครับ
ครับผมผมไม่อยากอ่านหรอกฮะ คุณเบสครับ
ครับผม
เยอะอะไรกัน
เดินตรงไปด้วยนะครับ
ยังเดินไม่ได้ครับมันยังมันต้องคุยเสร็จก่อนฮะผม
อ่าครับ
อืม โอเคเยนโรเนโก
นะครับ เมื่อน้องออมลุกขึ้นนะครับน้องออมเดินตรงทางเดินไปเรื่อยครับ
ครับ
นะครับ
คุณเลอนะฮะ
น้องเห็นแสงอะไรที่พื้นไหมครับ
นี่ฮะ เห็นฮะ
นะครับเดินตรงไปครับ นะครับไม่ตลกนะครับน้องครับ
ขอโทษครับ ครับ
โอเคครับน้องครับน้องจะเห็นกลุ่มควันข้างหน้าครับ วิ่งผ่านไปเลยครับวิ่งไปเลย วิ่งไป วิ่งไปเปิดประตูแล้ววิ่งผ่านไปเรื่อยครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นครับ
เหมือน
น้องอยู่กับพี่ครับน้องอยู่กับพี่
เหมือนว่ากูเดินไปเดินมา
พี่จะพาน้องตายเองครับ
ผมว่าจุดจุดไฟก่อนได้ไหมฮะ ผมว่า
เปิดได้ครับจุดเลยครับ เออนะครับเดินตรงไปทางเดินครับ
เออ ทางไหนฮะ ทางนี้เหรอ หรือว่าเอาทางนี้ดีกว่า
ครับผม
ผมผมขอเลือกทางเองนะฮะ
เอาไอสัตว์
คนเราต้องเลือกทางเองนะฮะ
กูบอกให้ไปทางนู้นนะครับ เดินตรงไปครับเลี้ยวขวาครับ น้องเห็นประตูไหมครับ
อะไรเนี่ย โอ้ย อันนี้มันกลับทางเดิมนี่หว่า
อ่านี่ประตูกลับทางเดิมนะครับไม่ครับน้องมึงลื่นกลัวมึงกูเลยครับเลี้ยวขวาไปครับ
ครับ
ตรงไปครับ
เดี๋ยวนึงฮะ
อ่าครับตรงไปครับตรงไปเรื่อยๆเลยครับไม่ต้องกลัวครับ
ไม่ได้กลัวนะฮะ แค่มองไม่เห็นนะฮะ
มองไม่เห็นก็ไม่เชื่อครับทำไมกูมองเห็นเลยครับ
ผมมองไม่เห็นอะไรเลยฮะ
กลับไปทางเดิมครับมึงจะมาส่องอะไรครับดูเขาอาบน้ำหรือไง
เฮ้ย กูมองไม่เห็นจริงนะ
เอ๊ะทำไมกูมองเห็นนะ ตรงไปเลยครับน้องครับ
นี่เหรอ มันทางเดิมไม่ใช่เหรอ
ไม่ไปทางเมื่อกี้ตรงไปเออตรงแสงไปเรื่อยๆเลย ตรงไป นั่นแหละตรงไปตรงไปตรงไปเรื่อยๆเลยตรงไป ไปนะครับเอ่อน้องครับตรงไปครับน้องจะเห็นเป็นเงาวิ่งไปครับวิ่งไปเฮ้ยน้องวิ่งไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงเหรอพี่
วิ่งไปครับน้องวิ่งไปเลยครับ
โหไม่ได้กลัวนะ ไม่ได้กลัว
วิ่งไปแล้วเปิดไฟใส่มันแล้วพูดว่าอะไรกล้าดังครับ
โอเคนะฮะ
เปิดไฟแล้ววิ่งไปสามันแล้วพูดว่าอะไรกล้าเลยครับ
เฮ้ย เยอะเลยก็ เย้เย้อ่ะอ่ะจ้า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 
โอเคครับ
เยอะเลยก็
เข้าไปที่ห้องครับ
ปิดปิดไฟไหมฮะ
ไม่ต้องปิดครับถ้าปิดก็ได้ครับเพราะว่ามันมันจะหมดครับ
เปลืองไฟครับประหยัดไฟประวัติอย่าลืมประหยัดไฟช่วยชาตินะไอ้หนูนะคำพี่ออยนะฮะ
อ่าครับพี่ออยเขาบอกไว้นะครับอย่าลืมประหยัดไฟช่วยชาติและไอ้หนูนะครับโอเคครับเดินไปครับ โอเคครับน้องจะเจอกับโต๊ะดินเนอร์นะครับ
ครับ
จุดไฟหน่อยก็ดีนะครับกูมองไม่เห็นครับ โอเคครับน้องให้น้องนั่งนั่งนั่งลงนะครับ แล้วก็ทุบกดเล่นเลยนะครับตามใจชอบนะฮะ สนุกไหมครับน้องครับ
สนุกมากครับผม
อ่านะครับ หลังจากที่น้องทำลายข้าวของไปนะครับ เอ่อนะครับ ให้น้องเดินกลับไปทางเดิมครับ
ทางไหนฮะ
เดินกลับไป เดิน เดิน เดินไปตามทางครับ เดินไปตามทางนะครับ
โอ้มันมืดนะพี่
ไม่มืดหรอกครับ
ผมมองไม่เห็นนะพี่
ทำไมคุณมองเห็นเลยครับ จุดตะเกียงครับแล้ววิ่งไป โอเคครับ วิ่งไปตาม เปิดประตูไปครับ โอเคครับ วิ่งไปครับ
ยานาไรกาไม่มีใครตอบครับผม
โอเคครับ เปิดครับ
เอ้ยเดี๋ยวจำได้ว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ว่าไม่มีช่างมันเถอะ
เออน้องครับ น้องรู้สึกไงครับ
ปวดขี้ครับ
อ่า นั่งลงครับ นั่งลง ให้น้อง ให้น้องยืนนิ่งๆครับ แล้วดับไฟครับ ดับไฟครับ
ครับ
ยืนนิ่งๆ ยืนนิ่งๆสักสองนาทีครับ
ครับผม
อยู่ในความมืดสักสองนาทีครับไปเก็บของมาครับ
ครับผม
มันเห็นอยู่ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ อันนั้นมันอยู่ตรงซ้ายมือครับ เก็บอีกอันหนึ่งครับ อยู่ทางซ้ายมือครับ เป็นตู้ชั้นวางของครับ ข้างล่างครับ นั่นแหละครับ
ครับ
ยืนนิ่งๆครับ
ครับผม
เอออยู่อยู่ในความมืดสักสองนาทีนะครับ
ยานาราเนกา
อยู่ในความมืดสักสองนาทีนะครับ ผมจะนับหนึ่งถึงสองนาทีนะครับ หนึ่งสองโอเคครับไม่ต้องจุดไฟครับ
หนึ่ง ครับผมเสร็จ
น้องเดินออกมาครับ
อะไรนะฮะ
เดินออกมาไม่ต้องจุดไฟนะฮะ เดินออกมาเลยครับ
เดินทางไหนวะ
เดินออกมาเลยครับ มึงจะก้มหน้าทำไมครับ
เดินมาทางไหนอ่ะนี่เหรอ
เดินออกมา เออ เดินไปเลยครับ
ใช่เหรอ
เออ นะครับ นี่คือห้องความลับในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะ
ครับผมไงต่อฮะ
เออ นะครับ เดินออกไปจากห้องนี้ครับ
เอ้ยอันนี้มันห้องแดกเหล้าไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ เออ น้องไหวไหมครับเนี่ย
ไหวฮะ
ไหวนะครับ เดินตรงไปเรื่อยๆครับ
นี่มันห้องเราเผินผ่านแล้วไม่ใช่เหรอ
ผ่านแล้วครับ ออกไปตรงห้องนู้นเลยครับ
ห้องไหน
อ่า นี่ผ่านแล้ว ตรงไปครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ ตรงออกไปเรื่อยๆครับผม อ่า แม่ ห้องนี้ไม่เคยมาเลยทีเดียวนะครับ จุดไฟหน่อยครับ
ไม่เคยมาส้นตีนเลยเหรอฮะ
เออ นี่ครับ
ฮะ
ทำลายให้หมดเลยครับ
ไม่เคยมาส้นตีนเลยฮะไม่เคยมาส้นตีนเลยเมื่อกี้กูยังผ่านอยู่เลยไม่ให้กูจุดไฟอ่ะ
น้องน้องครับ น้องครับน้องครับ
ฮะ ฮะ
ใจครับ น้องครับ ใจเย็นครับ
ฮะฮะฮะ
โอเคครับน้อง เออเออ
ฮะ
น้องครับไป
ฮะ
เดิน เดินไปสัตว์ นะครับ
ทางไหนฮะ
เดินไปนะครับ เดินไป น้องเห็นเลือดไหมครับ
เห็นฮะ
อ่าครับ เดินผ่านไปเลยครับ
เดินผ่านก่อนนะฮะอีกค่ะ ถ้าเดินผ่านนะครับ
เดินผ่าน ไปจากห้องนี้เลยครับ ออกไปจากห้องนี้ครับ
ทางนี้เหรอฮะ
ครับ
ไม่ไหวแล้วฮะ
ไม่ไหวแล้วเหรอครับ
มันมืดฮะ
อ๋อ นี่ครับ น้อง น้องไหวไหมเนี่ย
ไหวครับผมแต่มันมืดเฉยๆฮะ
อ๋อ ครับ เดินไปตาม เออ เข้าไปในซอก ซอก ซอกถังเลยนะครับ เผื่อจะมีไอเทมไปเก็บนะครับ
ไม่มีนะฮะ
ต้องดูครับต้องดูไม่งั้นเราไม่แน่ใจนะฮะผ่านแล้วครับตรงไปนะครับเห็นประตูห้องไหมครับไม่ครับเดินถอยหลังครับน้องครับ
มันห้องเดิมเรานะเฮ้ยมันห้อง
เออนะครับเห็นประตูฝั่งนู้นไหมครับเห็นประตูอีกฝั่งนึงไหมเออนั่นแหละเออเข้าไป
มันล็อกครับผมผมจำได้ว่ามันล็อก
มันล็อกเลยครับ
ครับ
เอาค้อนมาตีพังหรือเปล่าครับ
เอาจากไหนหาคอนอ่ะ
เอ่อจากทางเดินเมื่อกี้ครับ เออไม่ต้องก็ได้ครับตามตามไปเรื่อยๆครับ นั่นอะไรครับ
ฮะ
น้องเก็บอะไรได้ครับเมื่อกี้
Tinder Box อะไรไม่รู้จำอ่านชื่อไม่ทัน
กุญแจหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับไอ้นั่น
มันเป็นทางรอดนะครับน้องจะรอดไปได้ไหมครับ
ไฟครับ
น้องรอดไปได้ไหมครับเป็นทางรอดไปครับ
ไหนฮะ
กดตัว control ครับนั่งผ่านไปได้ไหม อ้าวไปได้นะครับ
โอ้โหพี่
อัจฉริยะเลยนะครับผม
ไม่ฮะผมปวดขี้เฮ้ย
อะไรครับน้องอุ้ย
ไม่เอากูไม่ดูกูไม่ดูกูเป็นยี่อะไรกูเป็นยี่อะไรเออกูไม่ดู
น้องตีมันครับกดคลิกคลิกคลิกตีมันเลย
ผมไม่ดู โอ้อะไรอ่ะ
มองครับน้องมองครับ
พี่ พี่
เห็นอะไรครับน้อง เห็นน้องเห็นอะไรครับน้อง หาพ่อสัตว์ ครับ